ใช้เป็นแบบไหนพี่
ข้าวหอมมะลิ
หอมมะลิล้วนเลยเหรอพี่
ใช่
พูดจริงปะเนี่ยท่านผู้ชม
แล้วข้าวหอม
หอมมะลิล้วนเลยนะ สุดยอด ถือว่าแถวยาวเป็นกิโลอ่ะท่านผู้ชม เกินสั่งนะพี่โอ้โหสุดยอด
เกือบกระสอบอะ
โอ้โหข้าวกระสอบท่านผู้ชม สุดยอดค่ะ ราคาเริ่มต้นที่20เด้อนะคะอย่าลืมมาตำกันนะคะร้านนี้ เพราะฉะนั้นที่เอาอีกมาตำให้เยอะด้วยนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะคะตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดนัดอินเตอร์โซนนะคะจังหวัดปทุมธานีนะคะก็ร้านอาหารเด็ดที่เราจะมาแนะนำในวันนี้นะคะเป็นร้านกะเพรานะเฮียแหลมกะเพรานะคะราคา20บาทนะคะถูกมากเลยค่ะแล้วก็ขายดีมากนะคะต่อคิวซื้อเลยค่ะค่ะเดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศเฮียขายเนาะไปชมกันเลยจ้า นี่ค่ะร้านนี้เลยค่ะท่านผู้ชม เฮียแหลมกะเพรานะคะราคา20บาทนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปชมนะว่า ราคาที่นี่จะขึ้นหรือเปล่าเนาะจะปรับขึ้นหรือเปล่านะคะ นี่คือแบบ เข้าคิวซื้อเลยเด้อ นี่นะคะพ่อค้าแม่ค้ากำลังวุ่นเลยนะคะ นี่ร้านนี้มีไข่ต้มด้วยนะท่านผู้ชมอุ้ยมีหลายเมนูอยู่นะนี่อันนี้จะเป็นแบบ ไข่ดาวไข่ต้มนะจ๊ะ อันนี้มีหน่อไม้ด้วยนะท่านผู้ชมนี่ หลายเมนูอยู่นะ นี่ค่ะ ตอนนี้คิวนะคะต่อแถวนะคะ
ใช่ครับผม เพราะไม่ดึงเบรกมือไว้ครับ ผมก็ไม่สะดวกไป
ร้านจะอยู่ช่วงท้ายๆหน่อยนะท่านผู้ชม สวัสดีพ่อค้าแม่ค้าด้วยนะคะสวัสดีค่ะกำลังวุ่นเลยนะพี่ตามสบายนะคะ
หน่อไม้ไข่ดาว
ได้ค่ะ
นี่ค่ะหน่อไม้
แต่ลูกเอา
หน่อไม้สดเหรอคะพี่
หน่อไม้ต้มครับผม
ไข่ดาวด้วยค่ะ
อ๋อ
ไข่ดาวด้วยนะคะ
ไข่ดาวเยิ้มๆเลยค่ะ
ได้ดิ
หมูสับสองห่อไข่ดาวด้วย
ได้ครับ ครับผมว่า
ไข่ดาวเอาสุกนะคะ
ได้พี่
โห ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่คะพ่อคะ
20ครับผม
20 บาท20ค่ะท่านผู้ชม แต่ถ้ามีไข่นี่เท่าไหร่นะพี่
ครับ เพิ่ม5บาทครับตอนนี้กะเพราหมูขึ้นเป็น25แล้วครับ
ครับผม จ้า25 บาทค่ะ เมนูนี้มีกี่อย่างคะพี่
โอ้โหนี่ ข้างหน้าป้าย
เยอะเลย
เรียบ
นี่เดี๋ยวเราพาไปดูเมนูท่านผู้ชม
ป้ายขาว
นี่ค่ะกะเพราหมูสับนะคะกะเพราเนื้อนี่ราคา30นะคะ แล้วก็กะเพราหมูสับหน่อไม้20ค่ะกะเพราไก่20บาท ไก่กระเทียม20พิเศษเพิ่ม10บาทนะท่านผู้ชม ก็คือจะราคาเริ่มต้นที่20บาทนะจ๊ะ
ไข่ดาวนะครับ
อันนี้นี่ค่ะ ผัดสดๆแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นอะไรอะคะพี่
ข้าวไก่
กะเพราไก่ อันนี้ก็คือ20บาทนะพี่กะเพราไก่
จ้า
นี่ค่ะ พี่เปิดร้านกี่โมงคะพี่ที่เนี่ย
ประมาณบ่าย 3อะค่ะ
บ่าย 3 โมงนี่พี่พร้อมขายแล้วเนาะ
ค่ะพร้อมแล้ว
ถึงกี่ทุ่มอะคะพี่
ประมาณทุ่มครึ่งก็หมดแล้ว
ทุ่มครึ่งก็หมดแล้วนะโอ้
จ้า ทุ่มครึ่งก็หมดแล้ว
อยู่นี่วันอะไรมากคะพี่
2 วันค่ะวันจันทร์กับพฤหัส
จ้ะ 2 วันวันจันทร์กับวันพฤหัสนะคะ
ปกติจะขายตอนเช้า
จ้ะที่นี่นะพี่
ไม่12พฤษภา12คลอง3
อ๋อคลองสามนู่นท่านผู้ชมจ้ะ
ตลาดเช้าจะขายทุกวันนะขายทุกวัน
จ้ะอ๋อก็คือมี2ที่เช้ากับที่นี่โอเคค่ะ
ที่นี่มีแค่2 วันเย็น
จ้ะ
แต่ถ้าเช้าจะทุกวัน
ค่ะ อันนี้พี่เปิดร้านขายมากี่ปีแล้วจ๊ะพี่
5 ปีแล้วค่ะ
5 ปีแล้วค่ะ
ไข่ดาวสุกแล้ว ว่าไงครับ
เสร็จแล้วค่ะ
ไข่ดาวไหมคะ
ตลาดนี้ดีหน่อยนะพี่แบบเป็นในโดมเลยไม่ต้องกลัวฝนตก มาเดินกันได้เลยค่ะ FC นะคะ
ปกติจะเด็กเยอะกว่านี้
ค่ะ
นี่ summer แล้ว
อ๋อ
เด็กปิดเทอม
จ้าเด็กปิดเทอมโหอันนี้พี่ว่าคนไม่ค่อยเยอะนะคะท่านผู้ชม
ถ้าปกติยาวไปยันร้านน้ำ
โอ้ เป็นกิโลเลยนะพี่ <laughs> อันนี้เป็นกะเพราหมูสับนะคะ
เอากะเพราไก่สามเลย
ปกติแถวยาวมากค่ะ ข้าวที่ร้านนี่ใช้เป็นแบบไหนพี่
ข้าวหอมมะลิ
หอมมะลิล้วนเลยเหรอพี่
ใช่
พูดจริงปะเนี่ยท่านผู้ชม
พูดจริง
หอมมะลิล้วนเลยนะ สุดยอด ถึงว่าแถวยาวเป็นกิโลค่ะท่านผู้ชม ถ้ามานี่มาแวะร้าน กะเพราด้วยนะ อยู่ท้ายๆเลยค่ะ ต่อแถวยาวๆนะคะ ตอนนี้คิวนะคะ คิวยาวมากค่ะ เนี่ย อันนี้เป็นช่วง summer นะท่านผู้ชม แต่ถ้าช่วงแบบไม่ปิดนะ คนนี่ต่อคิวยาวมากเลยค่ะ
ไข่ดาวด้วยนะลูก ครับพี่ ไข่ดาวไหมครับ ครับผม
ข้าววันหนึ่งนี่ใช้เยอะไหมคะพี่ เป็นถังไหม เกินถังนะพี่ โอ้โห สุดยอด
เกือบกระสอบอะ
โอ้โห ข้าววันละกระสอบนะผู้ชม สุดยอดค่ะ ราคาเริ่มต้นที่ 20 เด้อนะคะ อย่าลืมมาตำกันนะคะ ร้านนี้
ครับผม ได้ดีครับ
แค่ทุ่มเดียวก็หมดแล้วนะท่านผู้ชม
เพิ่มข้าวไหมพี่
อันนี้เป็นหน่อไม้นะคะ
ไม่เสียตังค์นะเพิ่มข้าว ไม่เพิ่มนะเผ็ดเหรอ
ฮะเพิ่มข้าวไม่เสียตังค์เลยนะพี่ โอ้โห
ข้าวฟรีค่ะ
โอ้โห
กินให้หมดเลย ไข่ดาวทั้งคู่นะครับ
สุดยอดค่ะ เป็นข้าวหอมมะลิเลยค่ะ ชอบกินอะไร ชมพู ชมพู คือนั้นที่เรามีมาซับให้เยอะด้วยนะคะ
หน่อไม้หนึ่งแล้วก็
ไก่กระเทียมไข่ดาว
ไม่ได้ว่ะ
ของเดียวเพราะว่าก็ของแต่มันไม่พอ เอาผมยาวเท่า แต่นี้มันก็พอนะ นี่ โอ้โห
ก็ตัดแล้วไง
สองสาวขา
ก็พอ สับไข่ดาว
พอเดียวเหรอลูก
จำไม่ได้ว่ามันแบบหนีกันอีก
อันนี้เป็นไก่กระเทียมนะคะ
อี กคนว่าไงคะ
ไก่กระเทียม
ไม่เอานะลูก
มีไก่นะคะ แล้วก็มีหมูสับ ห่อใหญ่มากค่ะ ห่อเบ้อเร่อเลย นี่ มาแล้วจ้า ไก่กระเทียมนะคะ
ตอนน้ำมา บอกเขาว่าตอนน้ำมา
ขอบคุณมากครับ
ร้อนๆเลยค่ะ
ทานดีครับกะเพราหมูไข่ดาวหนึ่งนะ ทานดีครับ
เอาไก่กระเทียมหนึ่งค่ะแล้วก็กะเพราไก่สอง
เชิญรับโทรศัพท์ให้หน่อย ขอบคุณค่ะ ทานดีครับ
ไก่กระเทียมหนึ่งกะเพราไก่สอง
หนึ่งกะเพราไก่สองนะ กะเพราไก่สองไก่กระเทียมหนึ่งนะ ใช่ ฮะ อ๋อพี่ที่สั่งข้าว
พี่มีรับออกงานออกนอกสถานที่เลยนะพี่
รับค่ะ
ค่ะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์อะไรพี่
061ค่ะ
061จ้ะ
921
921
0222ค่ะ
0222พี่อะไรคะ
พี่แหลมค่ะ
พี่แหลมนะโทรมาติดต่อกันได้นะท่านผู้ชมรับออกงานด้วยนะคะ
ไม่เอาไข่ดาวเลย
แล้วก็ส่วนใครนะคะที่อยากมาอุดหนุนนะคะเฮียแหลม กะเพรานะคะราคาเริ่มต้นที่20บาทนะท่านผู้ชมมาได้เลยนะคะ ที่ตลาดนัดอินเตอร์โซนนะคะ ทุกวันจันทร์และวันพฤหัสนะเปิดร้านบ่าย 3 โมงนะคะพี่
ค่ะ
ถึงแค่ไม่เกินทุ่มหนึ่งหมดแล้วนะคะ มาช้าอดนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการรับชมและติดตามนะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณแม่ค้าพ่อค้ามากนะคะ
ครับ
ค่ะขอบคุณครับ
ไข่ดาวไหมล่ะครับ